Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Sophia. Surprise!
ติดโบสีชมพูอะคิดว่าหวานมากเหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ของขวัญพวกมึงมอบให้ชอบไหม
Happy birthday to Sophia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Sophia.
245อยู่ไหนนะฝากไว้ด้วย 242 243
ไง
เฮ้ยมึงดู เออ สวยจริง
เออจริงคู่นี้นะเหมาะกับมึงกูบอกเลยใส่แล้วสวยเลย
โอ๊ย เดินชนกูแล้วรู้จักขอโทษ
ไม่คุ้นหน้าเลยมึงเด็กใหม่หรือเปล่าวะ
เออสงสัยจะเด็กใหม่ ไม่คุ้นหน้า
กล้าเดินชนกูแล้วไม่ขอโทษอย่างเงี้ยต้องโดน
มึงเจ็บไหมเนี่ย ปะ
เฮ้ย กูได้ยินข่าวมาว่ามีเด็กทุนเข้ามาใหม่
เออกูได้ยินว่าเขาจะมาอยู่ห้องเรานะเว้ย
เฮ้ยมึงคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
เออไม่ล่ะ ใครแพ้เลี้ยงข้าวเที่ยงนี้เว้ย
เฮ้ย เอา กูแทงผู้ชาย
เอองั้นกูแทงผู้หญิงกูฟ้า แทงใครวะ
เงียบๆเดี๋ยวดีกูทำงานอยู่ว่ะ
อะไรของมึงวะไอ้ทอมหัวไก่เลยเออเอออะไรวะ
กูบอกให้เสียงดังแล้วยังว่าคนอื่นอีก
ทุกคนคะเดี๋ยววันนี้ห้องเรานะคะ จะมีเด็กใหม่นะคะ เข้ามาในห้องเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนแนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีเราชื่อองุ่นนะ มาจากต่างจังหวัดฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวองุ่นไปนั่งข้างอันดานะคะ แล้วอันดา นอน
สวัสดี
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ เธอขอเนื้อเหล้าหน่อยได้ไหม
ได้สิไปไหนอ่ะ
อุ๊ย มึง ดูนู่นดิ นั่นมันคนที่ชนมึงวันนั้นป้าโซเฟีย
เออใช่กูจำได้ เฮ้ยนั่นมันทำไทยนี่
นี่ว่าแม่งอ่อยถามแน่เลยว่ะ
ถึงเจอกูเล่นแน่ มึงจำได้ไหมมึงทำอะไรกับกูไว้ฮะ
เราทำอะไรให้หรอ เราขอโทษ เราไม่รู้
มึงไม่รู้เหรอมึงมานี่มึงนั่งลงเนี่ยนะ
มึงขอโทษเพื่อนกูเดี๋ยวนี้
หันหน้าไป
เราขอโทษ เราไม่รู้
มึงไปอ่อยอะไรทำไว้
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขามาหาเราเอง
ตอแหล สวยมากเหรอมึงอ่ะ
เฮ้ยดูทำหน้าตกใจขนาดนั้นก็แค่กระดาษเองปะ
จริงๆพวกกูก็หวังดีนะ อยากให้มึงได้รู้ว่าไม่มีใครอยากให้มึงอยู่ที่นี่
อะไรพวกแก คิดว่าสนุกกันมากเหรอวะ
โอ้โอ้สองสามแม่สารวัตรนักเรียนเป็นฮีโร่อีกแล้วหรอ
ก็ไม่ได้อยากจะเป็นหรอกนะฮีโร่แต่ทำแบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอ
แล้วมันจะทำไง
คิดว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอวะ
โอ๊ยกลัวจังเลยค่ะ
กลัวจังเลย
ไปกันเถอะ
มีอะไรบอกเราได้นะเว้ย
ขอบคุณนะ ไม่สนใจเลย เฮ้ยพวกแกเคยเห็นคลิปนี้อ่ะ แกฉันยังไม่เคยเห็นเลย แกเคยเห็นไหมยังเลยอ่ะ ครูมันทำ สมควรเนาะ โอ้ใช่ทำกับคนอื่นเยอะก็เป็นอย่างนี้ ใช่
หลบทีจะนั่ง
เฮ้ยมึงดูนี่ดิ
เชี่ยคลิปหลุดแล้วนี่
ไหนขอดูดิ ไอ้เชี่ย หลุดได้ไงวะ อะไรอ่ะ คลิปหลุดไง
เห็นโบสีชมพูคิดว่าหวานมากเหรอ
เป็นหลบเหี้ยบอกให้เงยหน้า ทำตัวแอ๊บแบ๊วสตรอเบอรี่สตรอเบอแหล คิดเหรอว่าจะมีใครมาช่วยมึงได้อะ
ดูนะคะจากคลิปนี้เป็นภาพความรุนแรงค่ะ เกิดขึ้นในโรงเรียนในจัง
หันข้างอื้อหือหัว หัน
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปพบกับผู้ปกครอง ก็เปิดเผยถึงเรื่องราวว่าเกิดขึ้นกับลูกสาววัยเพียงแค่ 13 ปีจริง